สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดChannel นะคะ เหมือนเดิม วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูทำชั้นวางก้อนเห็ดกันนะคะ จะบอกว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาประกอบชั้นวางเองนะคะ แบบ ไม่ใช้ เหล็กอะไรใดๆเลยนะคะ อันนี้เราไปซื้อไม้ มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาทำ นี่นะคะ จะมีบล็อกนะคะ เป็นตัวที่เราจะเอามากั้นแบบนี้นะคะ แล้วที่เราเห็นชั้นไม้นี้เราจะใช้ ก้อนเห็ดนะคะ วาง แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ ได้แค่ชั้นเดียว เดี๋ยวเราจะทำต่อเป็นชั้นที่2 3นะคะ นี่ อันนี้เราก็ให้ทุกคนมาดูก่อนนะคะ ไปซื้อไม้มานะคะ แต่รู้สึกว่าถ้าเราจะใช้ไม้เนี่ย เราใช้เป็น ท่อแป๊บ แบบนี้จะดีกว่านะคะ เป็น4หุ่นนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่4หุ่น อันนี้น่าจะเป็น6หุ่น แต่เราใช้ ซื้อ4หุ่นมาน่าจะดีกว่านะคะ อันนี้เราลองก่อน เราลองทำอันนี้ก่อนนะคะ ว่ามันจะโอเคไหม นี่นะคะ อ้าว แล้วอันนี้เราก็ประกอบอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ได้2ชั้นแล้ว นี่นะคะ ช่องหนึ่งก็กว้างอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำเสร็จเราจะมาดูนะคะ ว่าเราจะใส่ได้กี่ก้อนนะคะ นี่เราจะใช้เชือกแบบนี้นะคะ มัด เป็นเชือกที่เคยไปซื้อ ร้านเกษตรมานานแล้วนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรได้นะคะ เราจะมัดแบบนี้นะคะ ให้มัน แน่นๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้วาง แล้วก็เอาบล็อก ทับอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ในแต่ละชั้นเราก็จะมีการมัด เพื่อที่ ให้ไม้มันแน่นนะคะ เชือกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ได้4ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนเห็ดมาใส่เลยนะคะ นี่ก็เป็น4ชั้นนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เราจะเอาไว้ข้างบนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาก้อนเห็ดมาวางแบบนี้นะคะ หันก้นเห็ดชนกันนะคะ ค่ะ แล้วนี่เราก็ทำชั้นวางเสร็จแล้วนะคะ นี่ทั้งหมดนี้เราสามารถใส่ก้อนได้ประมาณ700ก้อนนะคะ นับเมื่อกี้นะคะ มี708ก้อนนะคะ นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากจะลองไปทำชั้นวางแบบนี้ดูก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นชั้นแบบนี้หลายๆชั้นเลยนะคะ เราจะทำอีกให้มันใส่ก้อนเห็ดได้เยอะๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องอ้อมเมย์บ้านเห็ด Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ